เย้ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่งานเปิดตัวของ TrueVisions Anywhere
Mobile Pay ที วี ที่ดีที่สุดในประเทศไทย สามารถรับชมรายการของ TrueVisions ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
อยากจะบอกนะครับว่าเจ้า TrueVisions Anywhere นะครับ เอาภาษาบ้านๆแล้วนะ ทีวีพกพาแหละ
โหทีวีพกพาเลยเหรอ
คือเอาทีวีไอ้ตู้ปลาทองที่บ้านเรานั่นแหละฮะแบกไปไหนด้วยก็ได้นะครับผมเฮ้ยมันเป็นฝันเล็ก
ค่ะ อืม
ๆ ของผมเลยนะ เป็นฝันเล็กๆของผมตั้งแต่สมัยก่อนเลยที่ ฉันเนี่ยจะแบบว่าจะไปนั่งเอาเท้าแตะทรายอยู่ริมชายหาดอะไรอย่างนี้
โอ้ค่ะ
ตอนนี้มันเป็นจริงแล้วครับผมเพราะว่าอยากจะบอกว่าเจ้าเนี่ยมันคือทีวีเคลื่อนที่นะครับสามารถดูในโน้ตบุ๊กสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตทุกอย่างได้หมดเลยครับผม
อ่า ค่ะ ขอแค่มีสัญญาณ Wi-Fi หรือว่ามีสัญญาณ ทรี จี นะคะ ก็สามารถดูได้แล้ว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ดูสดอย่างเดียวไม่พอเขาจะมีระบบตัวหนึ่งครับ เรียกว่ารีวายรายการสดครับผม
รีวายรายการสดเหรอโอ้
อ่ะสมมุตินะครับสมมุติผมกำลังดูมวย หรือดูบอลอย่างเงี้ยเข้าแน่ไง
เออ ปั๊บ
ปรากฏว่าครับกินบอกบี้บี้บี้ผมหันไปเฮ้ยจะบับคนในทีวีเฮหรือว่าคุณกำลังดูคุณณเดชน์กับคุณยาย่ากำลังจะ
อ่ะ
love scene กันอึ๊บอึ๊บอึ๊บแม่เรียกหันมาอ้าวช็อตเด็ดหายไปแล้ว คุณสามารถเลื่อนไปดูย้อนหลังได้ฮะรีวายดูปรื๊ดกลับมาดูช็อตเด็ดแบบสดๆกันได้เลยอีกทีหนึ่งนะครับผมเหมือนกับดูทีวีอยู่บ้านอะแต่ว่าคุณแบบกดรีวายได้อะ
ใช่ อ่ะรีวายนะ เย้ อ่า
เฮ้ยเจ๋งมากหรือดูข่าวแล้วฟังข่าวไม่ชัดเลยกดรีวายดูได้เลย และสามารถดูย้อนหลังได้ไปถึง สอง วันเลยทีเดียวครับผม
ไอ้หยาดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดอะถ้าเราอยากดูอนาคตนะฮะว่าในอนาคตเนี่ยภายในอีก เจ็ด วันข้างหน้าเนี่ยจะมีรายการอะไรบ้าง มากี่โมงมาช่วงเวลาไหนเนี่ยสามารถเช็ครอบรายการทั้งหมดได้ภายใน
ค่ะ
เจ็ด วันนั้นเลย
ก็คือดูผังรายการล่วงหน้าได้ด้วย
ถูกต้องดูได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่องเลยทีเดียวครับ สิบเอ็ด ช่องเนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี ด้วย
โอ้โหพันแปดสิบ
เป็นแบบ High Def High Def เดียว
พีเลยนะชัดกว่าทีวีปกติครับพิมพ์ว่าอืม
ถูกต้องฮะสุดยอดจริงเลยเป็นแอปพลิเคชันที่เจ๋งมากนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศในงานเปิดตัว TrueVisions Anywhere จะเป็นยังไง ไปดูกัน ชื่ออะไรครับแนะนำตัวเองหน่อย
กระแตค่ะ
เจ้า TrueVisions Anywhere เนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่เจ๋งมาก คือดูที่ไหนก็ได้ ถ้าเรามีโอกาสได้ดูทีวีได้ดูรายการที่อยากดูเนี่ยอยากดูที่ไหนครับ และอยากดูรายการอะไรเพราะอะไรครับ
สนามแข่งมันเหมาะสมที่สุดสำหรับกระแตแล้ว เราไม่ได้ดูรายการสด เราอยากดูสดของเราเมื่อกี้เมื่อประมาณแบบผ่านไปยังสิบนาทีเนี่ยเราก็ย้อนดูได้ว่าคนอื่นเนี่ยขับเป็นยังไงบ้าง
อืม ฮะ
บางทีอาจจะอยู่โค้งโค้งหนึ่งเนี่ยเราอยากเห็นโค้งโน้นอ่ะ
คุณลองนึกภาพตามนึกถึงคุณกระแตตอนแข่งรถอะมือซ้ายถือ iPad มือขวาขับพวงมาลัย
บ้าเหรอไม่ใช่คือหมายถึงว่าเวลาเราดูทีมอื่นใช่ไหมคะเราดู
อ่าก็ดูได้
สามารถดูได้โดยที่เราสามารถเห็นโค้งโน้นโค้งโน้นที่เราอยู่โค้งเนี้ยเราไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับอ่ะสุดท้ายครับผมให้ สามพยางค์กับเจ้า TrueVisions Anywhere ที่เจ๋งขนาดนี้
หาตั้งนานแล้วกันค่ะ
เอ๊ มันเจอแล้วนะ
ซีชัดปวีค่ะ สวัสดีค่ะ คือคงแบบดูต่างประเทศอ่าเพราะว่าเวลาเราไปทำงานไปทำข่าวต่างประเทศแล้วเราเอาตลอดกลับมาถึงเจอกระแสใหม่แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยไทยจะได้คุยแล้วก็ทวีตกับเพื่อนรู้เรื่อง
อืม
บริษัทกูไม่มีไปต่างประเทศบ้างวะ
เพราะ ซี อี โอ มึงยังไม่เคยออกนอกประเทศเลยไงสามพยางค์
ดูไปเหอะ
โอ้
ดูไป
ปีทฤษฎีปทฤษฎี ดูที่ไหนอะครับ ผมก็จะดูมันทุกที่อะครับ แล้วก็ทุกเวลาครับผมดูตรงไหนก็ได้ฮะแล้วถามว่าดูรายการไหน ก็ดู VRZO ครับ เพราะว่าผม
ผมมารอคนตอบคำตอบนี้มานานมากแล้ว
ผมมีเหตุผลนะ
ทำไมครับ
ที่ผมดู VRZO เพราะว่าผมชอบไมค์กับพิธีกรครับ
โอ้ยสามพยางค์
มันทุกที่
อี
อเล็กซ์ครับ
ครับผม
จะดูที่กองถ่ายแล้วกันครับ
อ๋
นี่
อ่าดูบอลอย่างเงี้ยซะส่วนมากครับดูฟุตบอล
อ อ่าอันนี้เรื่องสำคัญนะ
สายกีฬาค่ะ
สำคัญมากครับ มันเป็นตัวทำความสุขให้กับชีวิตนะ ถ้าคนที่ชอบดูบอลก็จะเข้าใจว่าแบบถ้าเราได้พลาดแมตช์สำคัญเนี่ยมันดูอย่างสมมติแมนยูเจอเชลซีอย่างเงี้ยเราไม่ดูถ่ายทอดสดอ่ะเราเราไปดูเอ่อไฮไลท์วันรุ่งขึ้นอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันเราก็ต้องรออีกปีหนึ่งกว่าคู่นี้จะมาเจอกันอีกทีครับ
ฮะ อ๋อ สามพยางค์
มันดีมาก
แอชื่ออะไรครับ
ชื่ออนัทครับเวลาผมเดินทางเนี่ยนะไม่ว่าทำงานไปจังหวัดไหนนะครับดู TrueVisions Anywhere เนี่ยครับตั้งแต่นั่งในรถบางทีลูกชายขับปุ๊บก็นั่งแต่นั่งในรถจนถึงชายทะเลจนถึงที่พักแม้แต่กลางคืน
อืม อ๋อฮะ
อันนี้ทำให้ผมเนี่ยไม่พลาดรายการที่ผมชื่นชอบเลยอันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่สุดๆในชีวิตผม
ครับ
และตอบสนองความต้องการของชีวิตผมอย่างเต็มที่เลยครับ ผมเป็นคนที่ชอบดูรายการเขาเรียกสารคดีหรือ documentary
อ่า
นะครับ History Channel National Geography แล้วก็ TrueVisions Anywhere เนี่ยตอบโจทย์ผมอีกเพราะว่าให้เป็นระบบ
อ่าครับ
High Def ดูแบบชัดๆ แบบ High Def เลย
ชัดเลยได้ดูภาพคมชัดด้วยนะสามพยางค์
ครับ ต้องชัดฝุดๆครับ
เอ๊ะ
ผมองค์อาจประภากมลครับ ผมอยากจะดูในรถ
เพราะอะไรครับ
เวลาทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้ดู ตอนเย็นเราก็มีธุรกิจเราก็มีทานข้าวสังคม
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถเนี่ยเราสามารถที่จะ entertain ตัวเราเอง หาข้อมูลข่าวสารใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เกิดขึ้นในวันนั้น
แต่ในที่นี้คือพี่องค์อาจต้องมีคนขับรถนะถ้าขับเองแล้วดูไปด้วยเนี่ยอันตรายสามพยางค์
ดูแล้วฟิน
นันทนีค่ะ วงอมนิทกุลค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะคะ ก็คือดูตอนเวลารอลูกเรียนพิเศษค่ะ
มันน่าเบื่อใช่ไหมครับตอนนั้น
ใช่มันน่าเบื่อมากค่ะ แต่มี TrueVisions Anywhere นะ ไม่เบื่ออีกต่อไปแล้วนะคะ
นี่คิดว่าจะดูอะไรครับระหว่างนั้น
ตอนนี้รายการที่ชอบมากคือ เค บี เอส World ค่ะ Variety เกาหลี โดนใจสุดๆมันเคะนะ
สามพยางค์ ชื่ออะไรครับ
ชื่อผมใช่ไหมฮะโอเคชื่อโอ๊คครับ
ครับผมครับ
เอาเรื่องจริง
ครับ
ๆ เลยนะฮะเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเองอาบน้ำอยู่กำลังอาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงโครมไอ้ระเบิดที่อเมริกาครับ
ฮะ
มันดังมาถึงเมืองไทยเลยอะผม
ฮะ ฮะ
เกิดแต่ความสงสัยก็เลยคว้า iPad เปิดช่อง
ครับ
ซี เอ็น เอ็น ก็คือเหตุระเบิดที่บอสตัน
บอสตัน อ๋อก็คือว่ามันทำให้ทันข่าวสารนะครับผมดูตอนไหนก็ได้
ครับ ใช่ทันจริง ๆ เพราะว่าถ้าพูดถึงข่าวเนี่ยมันต้องทุกที่ทุกเวลาจริง
มันอัปเดตตลอด
ๆ เพราะฉะนั้นทีวี Anywhere เนี่ยสำหรับผมนะฮะอยู่ที่ไหนก็ติดตามข่าวได้ทันทีทันใดเลย
ข่าวนี่มันวิต่อวิ อ
โดยเฉพาะหุ้นืเฮิรนอะไรอย่างนี้เนาะ
ม
ใช่
อ่าเป๊ะเป๊ะหมดเป๊ะเป๊ะมากสามพยางค์
จะขึ้นจะลงนี่เช็คได้ตลอด
จงบ่องแต้มแต้มบ่องตรง
อ้าว
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้จะให้หวนให้นะครับ
เจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคนท่านนี้นะครับผมเพราะท่านนี้เป็นคนที่สร้างเจ้าแอปพลิเคชันอันนี้ขึ้นมาครับผม
สนใจสร้างแอป VRZO ไหมครับ
ดูที่เกาะครับ
ดูที่
เกาะนี่คนพันเดียวกับผมเลย ผมมีความคิดว่าแม่งอยากเอาทีวีไปเสียบอยู่ตรงชายหาดอะแต่มันไม่มีปลั๊กไฟอะเพราะอะไรครับผมก็ยังตอบซะยาวเลย
เอาไปให้ลูกดูครับจะได้ไม่ได้ยุ่งกับเราครับ
อยากเปิดรายการอะไรให้ลูกดูครับ
ก็ต้องเป็นช่อง Cartoon Network นะครับ
อ๋อ
เพราะลูกชอบ Adventure Time จะได้นิ่ง ๆ เลยครับจะได้มีเวลาส่วนตัว
สามพยางค์
True Vision ครับ
อ่านั่นก็เป็นภาพบรรยากาศในงานเปิดตัวของ True Visions Anywhere นะครับผม นี่คุณถือป้ายอะไรอยู่ครับ
นี่นะคะ เป็นแคมเปญสนุกๆ จากทาง True Vision จัดให้
อืมแคมเปญอะไรครับ
นะคะ แค่ถ่ายรูปคู่กับป้ายหรือกระดานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขียนคำว่าอยากดู True Visions Anywhere เสร็จแล้วก็โพสต์รูปนะคะลง InstaGram แล้วก็แท็กคำว่า ที วี เอส Anywhere รูปไหนถูกใจคณะกรรมการของเรานะคะ ก็จะได้ไปร่วมเล่นภาพยนตร์โฆษณากับทาง True Visions Anywhere ด้วยนะคะ ผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคน
ไม่จำกัดอายุ
อ้าวไม่จำกัดอายุด้วยนะคะ ที่สำคัญเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปร่วมเล่นโฆษณาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอีก หนึ่งร้อย รางวัลเนี่ย แจก True Vision ให้ไปดูที่บ้านได้อีก หนึ่ง ปีเลย
โหดูฟรีๆเลยหนึ่งปีนะฮะทั้งหมดร้อยรางวัลเลย
หนึ่งร้อย รางวัลค่ะ
เยอะมากเยอะมากนะครับผม
อะไรไม่รู้แหละทับทิมได้แล้วหนึ่งรางวัลเพราะทับทิมถ่ายไปแล้ว
อ่าสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
ถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารเกี่ยวกับ True Vision Anywhere นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช ทรูวิชั่นส์ ค่ะ หรือ follow InstaGram นะคะ ได้ที่ แอท ทรูวิชั่นส์ ออฟฟิเชียล ค่ะ
และที่สำคัญนะครับอยากจะบอกว่า True Visions Anywhere เนี่ยเขามาเป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการเราด้วย ให้เราไปทำ We Are So Here We Go นะครับผมก็สามารถติดตามดูตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่เราไปตะลุยต่างจังหวัดกัน ซึ่งทาง True Visions Anywhere เนี่ยก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับเราด้วย ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วี อาร์ โซ แชนแนล
หรือว่าคลิกตรงนี้เลยอ่ะขึ้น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 คลิกไปดูคลิกไปดู
ไปดูไปดูเลยไปดูเลย โอเคครับผม วันนี้ต้องขอขอบคุณ True Visions Anywhere อีกครั้งนึงนะครับที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับ We Are So Here We Go
เดี๋ยวนะ
แล้ววันนี้ก็ต้องจบไปกับบรรยากาศของงาน ผมจะพูดปิดครับ เอาเป็นว่าก็จบไปกับบรรยากาศของการเปิดตัว True Visions Anywhere นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอ่านะครับผมอันนี้เป็น unseen นะฮะเนื่องจากว่าทางผู้บริหารและผู้จัดงานเนี่ยเขากลับกันไปหมดแล้วฮะ
ไหน
เรายังไม่กลับครับ
และอันนี้และอันไหนอะ
เอาเป็นว่านะฮะทาง
ตลกมากถ้าถามว่าอันไหนอีกทีหนึ่ง
อันไหน
เดี๋ยวเราก็จะเล่น
อันไหน
เดี๋ยวเราก็จะเล่นเกมกีฬากันนิดนึง
เราจะไปแข่งเกมผู้บริหาร
ไม่ เราจะแข่งกีฬาการเป็นกรีฑานะซึ่งเดี๋ยวจะมีประเภทอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
การแข่งขันวิ่งข้ามรั้ว <laughs> ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันก็พร้อมแล้วนะคะทับทิมจะบอกกติกานะคะ อันดับแรกนะคะ ห้ามกระโดดเหยียบเท้ากัน อันดับที่สองนะคะ ห้ามกระโดดไปล้อชื่อพ่อคนอื่นนะคะ อันดับที่สามก็อย่าเอาหน้าลงนะคะเดี๋ยวมันจะแหกโอเคคู่ที่หนึ่งปลื้มและจอร์จพร้อมแล้วหนึ่งสองไป เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ยินเสียงตุบงตุบงตุบง
คู่ที่สองเคและอิดหนึ่งสองไป
โอ้ยหนังเปิดเลยหนังเปิดเลย
การแข่งขันที่สองกระโดดไก่
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เลือดเลือดมาเลือดมา
เจ็บมันเจ็บไม่แค่นี้นะ
หน้าเกือบกระแทกกันเนี่ยเฮ้ยอันเดียวเดียวกันนิดเดียวเองโถ่เอ้ยติดกางเกงยีนไงใช่เกงยีนไม่งั้นน้ำ
ได้แล้วเกม
รูลำบาก
รูลำบากอีกแล้วเหรอเกมรูลำบาก
อันนี้ อันนี้ลำบากจริงอันนี้ลำบากจริง
เกมก็คือนี่โดดข้ามไปจนถึงอันสุดท้ายให้ได้ซึ่งมันจะไกลขึ้นเรื่อย
โอ้ยไม่ต้องพูดอธิบายแล้วนะง่ายโดดใช่ไหม
โดดค่ะถอดรองเท้าไหม
ไปบนเก้าอี้นี่ไง
ๆฟาวครับฟาวฟาว
ต้องทำเวลานะ
เอาให้ไม่ตายก็พอ
เอาให้ไม่
โอ้ยด่านหนึ่งไปด่านสองแค่เก้านี่ก็ยังแค่เก้า
โอ้ย
ก็ยังแค่เก้านี่
โอ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่ได้อยู่
จับเฮ้ย
อ้าวโอเคไป
ปื้มเขาบอกปื้มตัวเต็งว่ะ
ตัวเต็ง
อ่ะแค่เก้านี่ต้องโดด
ตกมา
ลอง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 จะเต้นโคนเหรอๆโอ้โหแม่งมีทฤษฎีว่ะ
จะได้ใกล้
มันโดนหยามเรื่องขามันสั้นขามึงไม่ได้สั้นแค่
ๆเลยนี่ได้อยู่
อ่ะอันเนี้ยมึงก้าวอีกนะ
เอายังไง
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว
นี่โบเต็ง
นี่บีแหกเขาให้ห้าร้อย
อ่ะนี่นี่โอ้โหมันก้าวหมดเลยเว้ย
เร็วเร็วเว้ยเร็วเว้ย
มันก้าวหมดเลยเว้ยนี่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 ไปแล้วนั่นไง
กูเล่นตลกกะจะหัวพัดพื้นไปเลย
หัวพัดเหรอ
เอาอีกทีไหมเอาอีกทีไหมอ่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยนี่
ไม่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 เคมือกันต้องนอนตรงนู้น
ใส่แต่นะ
เฮ้ยนี่เค
รักเพื่อนใช่ไหมมานี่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 
เออต้องไปแล้วปื้มเฮ้ยยา
นี่เขาเรียกว่าจุดเทคจุดเทค
ใกล้กว่าอันเดิมอีก
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนักกีฬาอัดฉีดของทีมทุกท่านนะคะ ที่สามารถเล่นไตรกีฬาได้ครบทั้ง สาม ด่านจนจะแหกไปพร้อมๆกันนะคะ เหมือนดัง True Vision Anywhere ที่สามารถดูที่ไหนก็ได้ก็เหมือนพวกเรานะคะ วี อาร์ โซ Anywhere เล่นที่ไหนก็ได้เหมือนกัน
เมื่อไหร่จะลงไปในท่อน้ำทิ้งอะไรอย่างงี้ อยากรู้ตรงนั้นจะเล่นอะไรได้
ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ติดตาม วี อาร์ โซ Here We Go Unseen ที่พวกเราแกล้งกันมันๆได้ ที่แอปพลิเคชัน True Vision Anywhere เท่านั้นขอบอกว่าดาวน์โหลดฟรี ดาวน์โหลดมาดูกันเยอะๆนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ true vision dot t v.